สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้เรามาอยู่ในส่วนของ หูฟังนะครับ ตัวนี้แบรนด์นี้อีกแล้วนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วว่าแบรนด์อะไร วันนี้เรามากับแบรนด์ Logitech นะครับสำหรับตัวนี้คือตัวไหนนะครับ แบรนด์ Logitech ตัวนี้รหัสคือ G433 นะครับนี่คือรหัสของเขาการใช้งานจะเป็นยังไง แล้วก็ทุกอย่างเป็นยังไงเริ่มจากตัวกล่องเรามาเจาะรายละเอียดกันนะครับ มาเรามาเริ่มดูกันดูจากตัวกล่องตัวนี้โอ้โห professional แน่นอนว่าตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตระกูล G หรือ Gaming นั่นเองนะครับสำหรับLogitech นะฮะตระกูล G เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยคุณภาพเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วนะครับส่วนของตัวนี้เขาบอกว่าตัวหูฟังเนี่ยขวามือตรงนี้เขาบอกว่ารูปแบบของตัวหูฟังเป็น 7.1 Surround Virtual Surround Sound นะครับในการใช้งานตัวนี้จะมีพอร์ตมาให้แยกอีกทีนึงในการควบคุม เพราะว่ามันจะสามารถใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม แต่การใช้งานจะแตกต่างกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนั้นให้ฟัง เพราะว่าตัวนี้ใช้งานกับ PC ได้ PS4 ได้ Switch ได้ Xbox One ได้ Mobile ได้ด้วย ใช้กับโทรศัพท์ได้ทุกคนผมไม่อยากจะพูดเยอะนะครับถ้าใช้กับโทรศัพท์ได้มันสะดวกสุดๆไปเลยสำหรับตัวนี้นะฮะเรามาดูรายละเอียดส่วนอื่นนะครับส่วนของด้านหลังกันก่อนนะครับตัวนี้เขาบอกว่าระบบของเสียงนี่เป็นระบบ DTS Headphone 3D ให้ด้วยนะครับถือว่าโปรพอสมควรเลยนะฮะในการฟังเสียงแบบ 3D มันเป็นยังไงก็ทุกคนก็ลองไปฟังกันดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นเทคโนโลยีของเขาที่เพิ่มมานะครับข้างๆตัวนี้มีสเปคบอกนะครับบอกว่าการใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยรูปแบบการใช้เนี่ยเสียงจะออกมารูปแบบไหนสำหรับ PC ตัวนี้เขาบอกว่าใช้งานมันจะเป็นรูปแบบ 7.1 Surround Sound แบบชัดเจนเลย เพราะว่าตัวนี้จะมีพอร์ตแยกมาให้ที่เป็น Surround Sound ที่สามารถควบคุมได้ แล้วก็ส่วนของแพลตฟอร์มอื่นไม่ว่าจะเป็น PS4 Xbox กลุ่มของ Switch กลุ่มของ Mac กลุ่มของ Mobile พวกนี้จะเป็นรูปแบบเสียงแบบสเตอริโอปกติ เพราะว่ามันต้องใช้แจ็คนึกออกใช่ไหมครับ นี่คือผมอธิบายให้ชัดเจนทำไมมันไม่เหมือนกันนะฮะส่วนของฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็นรายละเอียดโดยรวมนะครับแบบละเอียดเลยนะฮะตัวหูฟังอยู่ที่ 40มิลลิเมตรก็ถือว่าไม่ได้เล็กจนเกินไปเกือบจะเล็กแล้วอีกนิดนึงนี่เล็กเลยนะครับถ้าเกิดลงมาถึง 35 มิลนี่คือเล็กมากแล้ว แล้วก็คลื่นเสียงตัวนี้ response นะครับอยู่ที่ 20 Hz ถึง 20,000 Hz นะครับสำหรับการใช้งานแล้วก็ตัวนี้น้ำหนักตัวนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักเขาบอกว่าตัวนี้ lightweight นะครับน้ำหนักเบา เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 259 กรัมเท่านั้นเองถือว่าเป็นหูฟังที่เบาพอสมควร แล้วก็ range สายนะครับตัวนี้ range สายอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับก็ถือว่าเกือบจะสั้นแล้วนะครับอยู่ที่ 1.5 เมตร ก็ถือว่าใช้งานได้อยู่สำหรับตัวนี้นะครับไมค์ทีนี้นะครับตัวนี้สำคัญมาก frequency ของไมค์อยู่ที่ 100 เฮิรตซ์ถึง 10,000 เฮิรตซ์นะครับเดี๋ยวจะได้ฟังเสียงไมโครโฟนกันว่าจะเป็นยังไง ทีนี้เราไปชมด้านในกันดีกว่า ผมไม่อยากพูดเยอะนะครับเจ็บคอไปชมด้านในดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับเจ้า G433 ตัวนี้ไปชมเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของตัวหูฟังกันแล้วมาเรามาดูกันนะครับหูฟังอะไรมันกล่องนะครับแต่ตัวนี้มันหรูหราไงผมไม่อยากจะข้ามส่วนกล่องตรงนี้ไปเพราะว่าแกะออกแล้วอีกชั้นหนึ่งอันนี้คือชั้นด้านในแกะออกมานี่มันคือความหรูหราทุกคนความ keep playing ทุกคนเข้าใจไหมมันคือความหรูหราทุกคนครับคือมันหรูจริงๆเป็นหูฟังที่หรูมากตัวนี้นะครับผม Logitech ผมรู้สึกว่ามันหรูเพราะว่าตัวแบบว่ามันเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะแตกต่างเพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยครอบไปด้วยเนื้อผ้าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับแกะออกมาตัวนี้ก็จะมีนี่แบบว่าอุปกรณ์เสริมให้แบบจัดเต็มนะครับแบบจัดเต็มมากคือซื้อของ Logitech ไม่ต้องห่วงเลยของสัมมนาคุณก็เพียบนะครับย้ำเลยว่าของสัมมนาคุณก็เพียบเลยคือเต็มกล่องนะครับทุกคนเต็มกล่องมากๆเดี๋ยวผมขอเก็บกล่องลงสักนิดหนึ่งนะฮะในตัวกล่องที่เขามีมาให้มีอะไรครับมีแจ็คต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับบอกคู่มือการใช้งานมันครบอะไรขนาดนี้ทุกคนมันครบมากๆนะครับถือว่า full สุดๆไปเลยเต็มโต๊ะนะครับเต็มโต๊ะจริงๆมีอะไรบ้างผมจะเจาะรายละเอียดไปทีละอย่างนะครับเริ่มจากตัวหูฟังแล้วก็กระเป๋ามีกระเป๋ามาให้คือมันครบมากๆนะครับคลิปแบบ playing นะครับผมครบจริงๆนะฮะตัวนี้นี่ปากกามีไหมเอาไว้เขียนไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อีกเป็นไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนตัวนี้นะครับเป็นไมโครโฟนแยกที่สามารถแยกในตัวหูฟังกับตัวนี้ออกจากกันได้นะครับสามารถควบคุมตรงนี้ได้ซึ่งมันเจ๋งนะคือสามารถถอดออกได้ทำไมถึงสามารถถอดออกได้เพราะว่าสายเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยมีไมโครโฟนให้ด้วยนะครับซึ่งสายตัวนี้เอาไว้ใช้กับสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะว่าสายเป็นรูปแบบ TRRS 3 ขีดชัดเจนตัวนี้ก็สามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้นะครับเป็นรูปแบบสายยาวตัวนี้เป็นสายสั้นนะครับสามารถควบคุมโดยการปิดเปิดไมค์ได้ด้วยตรงนี้มีไมโครโฟนให้ด้วยแล้วควบคุม volume ได้ด้วยเป็นไงถือว่าครบมากๆนะครับแล้วส่วนของ PC part ของ PC เป็นยังไงกันบ้างนะครับ part ของ PC ตัวนี้นะครับในการควบคุมเขามีตัว 7.1 Virtual Surround Sound มาให้ในการควบคุมตัวนี้อยากให้เป็น 7.1 Virtual Surround Sound สามารถควบคุมโดยการเสียบตัวนี้เข้าและใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสเตอริโอปกตินะครับในการที่จะเอาไปใช้งานตัวนี้สเตอริโอก็สามารถเอาไปใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับบางคนเนี่ยไม่อยากจะเป็น 7.1 ปกติก็เอาเป็นแบบสเตอริโอปกติก็ได้แล้วก็ตัวนี้มีอะไรมาให้เป็นหูครอบนะครับใส่เข้าแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับมีมาให้ตัวนี้สำหรับอะไรแล้วก็คู่มือการใช้งานต่างๆ ถือว่า full ผมบอกเลยว่า full มากนะครับคุ้มราคาจริงๆสำหรับตัวนี้นะฮะเรามาเจาะรายละเอียดตัวหูฟังกันบ้างดีกว่าว่าตัวหูฟังจะเป็นยังไงขอเก็บอุปกรณ์ลงสักนิดหนึ่งนะฮะเรามาเจาะรายละเอียดในส่วนของมุมบนกันตัวนี้จะสำคัญมากนะครับผมบอกเลยว่าจุดเด่นตัวนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างแตกต่าง นี่คือสไตล์เลยนะครับออกแบบมาได้ค่อนข้างแตกต่างมีความหรูหรามีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นตัวสีหรืออะไรต่างๆซึ่งตัวสีเนี่ยมีวางขายในท้องตลาดไม่ได้มีแค่สีดำด้วยนะครับจะมีสีน้ำเงินอีกด้วยแล้วก็สีแดงนะครับในท้องตลาดจะมีหลายสีเลยให้เลือกก็ลองเลือกกันดูว่าชอบสีไหน นะครับตัวหูฟังตัวนี้ปรับระดับได้เอาจริงๆไม่กล้าจับมันเลยมันดูหรูอะทุกคนนึกออกไหมมันไม่ใช่หูฟังที่แบบสมบุกสมบันจนเกินไปแต่ตัวนี้ใช้งานแบบเรียบหรูบอกอย่างนี้ดีกว่าเอาไปฟังเพลงก็ได้หรือว่าจะเอาไปเล่นเกมอะไรก็ได้นะครับปรับระดับได้ด้านบนตัวนี้ไม่ใช่หนังเทียมนะครับเป็นผ้านะครับผ้าโฟมบางๆนะครับเพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยจะอยู่ที่แค่ 40 มิลลิเมตรเท่านั้นเองสำหรับตัวนี้นะครับตัวไฟไม่มีอะไรเลยสำหรับตัวนี้ไม่มีไฟแต่มีโลโก้ให้นะครับทั้งสองด้านแบบนี้แล้วก็จะมีช่อง port ในการเสียบจะมี port สำหรับไมโครโฟนแล้วก็หูฟังนะครับในการเสียบหูฟังเสียบด้านล่างแล้วก็ไมโครโฟนเสียบตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเชื่อมตัว ไมโครโฟนออกมาในการใช้งานปรับระดับสรีระได้รูปแบบการปรับที่แบบว่าเอ้ยอยากเก็บตัวหูฟังคุณสามารถบิดงอแล้วก็เก็บได้ทันทีนะครับอีกด้านหนึ่งบิดไม่ได้อย่าไปบิดนะครับไม่งั้นจะหักโดยรวมสำหรับตัวนี้นะครับวัสดุก็จะเป็นพลาสติกแล้วก็จะมีแกนด้านในตัวนี้ที่สามารถปรับระดับได้ทั้งสองด้านเนี่ยนะครับแกนด้านในเป็นเหล็กนะครับซึ่งให้ความแข็งแรงทนทานอยู่แล้วไม่ต้องห่วงสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้านะครับและส่วนของตัวหูฟังนะครับจุดสำคัญตัวนี้นะครับคือสิ่งที่เขามีมาให้ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเขามีอ c เซสซอรี่มาให้ที่สามารถเปลี่ยนตัวหูฟังได้ใครที่กลัวว่าจะขาดใช้ไปแล้วมันขาดแล้วอยู่ดีมันแบบว่ามีอะไรมาเลอะมีอะไรมาเปื้อนคุณสามารถถอดออกและสามารถเปลี่ยนได้นะครับเพราะเขามีอ c เซสซอรี่มาให้สำหรับตัวนี้แล้วตัวหูฟังเนี่ยขนาดรูปแบบเนี่ยเขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่ใช่หูฟังที่เป็นวงกลมปกตินะครับให้มันใส่หูได้แบบพอดีนะครับทีนี้ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือส่วนของไมโครโฟนในการใส่ไมโครโฟนตัวนี้สามารถใส่ได้นะครับเรามาเป็นแท่งแบบนี้เลยแล้วก็เอามาใส่นะครับเสียบในส่วนของช่องบนตัวนี้มันจะพอดีกันนะฮะคือเอาให้มันลงล็อกที่สุดนะครับเห็นไหมว่าตัวไมโครโฟนเนี่ยมันจะทำมาเป็นล็อกมาแบบพอดีเลยนะครับแล้วก็ปรับดูปุ๊บมันจะใส่ได้แบบนี้พอดีเลยนะครับนี่มันจะรูปทรงเป็นลักษณะประมาณนี้สามารถปรับยืดหดได้เราจะเอาให้มันอยู่ในทิศทางไหนแบบพอดีพอดีก็ให้มันพอดีปากเรานะครับทีนี้เราไปฟังเสียงดีกว่าว่าเสียงเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงแล้วก็เสียงไมโครโฟนด้วยไปฟังเลยครับเรามาอยู่ในส่วนของการฟังเสียงแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่านะฮะตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแจ่มพอสมควรนะครับเพราะว่าจากที่ผมใส่ดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นเลยแล้วน้ำหนักผมบอกเลยว่าเบามากนะครับเบาแบบเบาสุดๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันบ้างดีกว่าว่าเสียงตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเปิดแบบว่าจัดเต็ม full เลยให้ทุกคนได้ฟังเพลงกันสักนิดหนึ่งนะครับมาฟังกันดูฮะ โอ้โหผมบอกเลยทุกคนนุ่มมาก มันเป็นหูฟังที่ luxury อะรูปทรงแล้วก็ตัวเสียงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ work เลยอ่ะลองมาฟังกันดูฮะ เสียงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมโครโฟนกันต่อเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในแล้วนะครับสำหรับเจ้า G433 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นเสียงไมโครโฟนของเจ้าตัวนี้แหละนะครับ ทุกคนดูขึ้นเสียงในจอโทรศัพท์ที่ผมบันทึก มันใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้จริงๆ เพราะว่าผมบันทึกถ้าใช้งานกับระบบ ในโทรศัพท์ได้แบบนี้ยังไงใช้งานได้กับแอปอื่นๆอย่างแน่นอนเนี่ยผมขอให้ดูนะฮะ เห็นไหมนี่คือเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ทุกคนสามารถปรับได้นะ อยากจะปรับนั่นปรับนี่ทุกคนสามารถ control ได้นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมในส่วนของ port ตรงนี้ได้ด้วย อยากจะ แล้วก็กดเปิดขึ้นมาแล้วก็ยังสามารถพูดได้ต่อนะครับ เนี่ยสบายๆเลยใช้งานได้แบบฟูๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวโปรแกรมกันบ้างนะครับ ว่าการใช้งานตัวโปรแกรมสำหรับตัวนี้มันใช้งานยังไงไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของตัวโปรแกรมกันแล้วนะครับ ผมตอนนี้อยู่ใน part ของตัวโปรแกรมเราโหลดมาเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวโปรแกรม G Hub ที่ทาง Logitech เขามีมาให้นะครับ ตัวนี้คือตัว G433 นะฮะโหลดมาเรียบร้อยนะครับ เสียบอุปกรณ์แล้วมันก็จะใช้ได้เลยทันทีนะครับ อย่างหน้าจอที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็จะเป็นตัว อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็จะมีตัวเมาส์นะครับหูฟังแล้วก็กล้องนะครับ เราก็จะเข้าไปในตัวหูฟังเพื่อไปดูค่าเซตนะครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีการปรับส่วนต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยที่สามารถปรับได้นะครับ ดูอย่างฝั่งซ้ายตัวนี้นะครับ นี่คือส่วนแรกนะครับ ก็จะมี part 2ส่วนด้วยกันคือส่วนของอะคูสติกที่สามารถปรับได้แล้วก็ส่วนของ Surround Sound Surround Sound ตัวนี้คุณก็สามารถควบคุมได้อย่างกด Enable ตัวนี้กดปุ๊บเราจะสามารถควบคุมได้เลยในส่วนของตัว 7.1 ที่เป็น Surround Sound นะครับ ตัวนี้ก็สามารถควบคุมได้แต่ต้องเสียบตัวที่เป็น Surround Sound ด้วยนะ ที่เขามีมาให้นะถึงจะควบคุมได้ แล้วก็ส่วน part อื่นที่เราสามารถควบคุมได้ก็จะมี Volume นะครับไมค์แล้วก็ side tone side tone ตัวนี้เป็นส่วนของข้างๆนะครับเพื่อให้เราได้ยินเสียงตัวเองนะครับก็จะมีแบบเพิ่มเข้ามาเสียงก็จะเพิ่มเข้ามาโดยอัตโนมัติเนี่ยเห็นไหมว่าสมมุติผมพูดปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะโผล่เข้ามานะครับเนี่ยเสียงมันก็จะโผล่เข้ามาเพื่อให้เราได้ยินนะฮะแล้วก็จะมี enable ในส่วนของ Advanced EQ ตัวนี้สำคัญ เพราะอะไรครับ เพราะว่า Advanced EQ ตัวนี้จะเป็นการควบคุมเพื่อให้เราได้ยินเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงเท้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราจะควบคุมตรงนี้ได้นะครับ ในการควบคุม เราจะ boost bass หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ Cinematic หรือว่าจะเอาเป็น flat เลย flat ก็คือเสียงทุกย่านเนี่ยเท่ากันหมดนะครับ เราก็จะสามารถควบคุมได้ หรือจะเอาเป็น MOBA เนี่ย Multiplayer Online Battle Arena เป็นแบบ MOBA แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นแบบอื่นนะครับ ที่เขา set preset มาให้แล้วก็มี หรือเอาเป็น FPS นะครับ First Person Shooter ก็มีนะฮะ แล้วก็ด้านล่างสามารถควบคุม preset ที่เป็น Equalizer ที่เป็นรูปแบบที่เราจะใช้เองก็ได้ สามารถควบคุมได้นะฮะ นี่คือ part ของส่วนตัวโปรแกรมนะครับ คุณสามารถควบคุมในแบบที่คุณต้องการได้แบบอิสระมากๆ ผมย้ำเลยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นหูฟังที่ราคาที่จับต้องได้ แล้วก็คุณสามารถควบคุมโปรแกรมได้ จัดเต็มขนาดนี้ มันไม่มีตัวอื่นแล้วที่จะทำได้ขนาดนี้มันอาจจะมีแหละ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า full สุดๆแล้วนะฮะลองตัดสินใจกันดูนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างเลยครับทุกคนฮะนี่คือข้อมูลแล้วก็ทุกอย่างเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้ G433 ใครชอบก็สั่งซื้อกันเยอะๆนะฮะลองตัดสินใจดูเพราะว่าด้วยความ Luxury ของตัวนี้นะครับมันดูแพงมากเลยนะครับผมด้วยห่อหุ้มมาแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยนะครับใครจะเอาไปใช้งานคิดว่าตอบสนองกับความรู้สึกให้มันสวยด้วย แล้วก็คุณภาพก็แจ่มขนาดนี้ใครจะไม่อยากได้อะไรประมาณนี้ก็สั่งซื้อเข้ามากันได้ ลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้แล้วสุดท้ายเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe ด้วยตรงนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ Yeah everybody.